หวัดดีครับพี่น้องหวัดดีหรือยังลูกหวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยหวัดดีค่ะหนูน้องข้าวฟ่างน้องข้าวฟ่างบ่หวัดดีเลยน้องข้าวฟ่างหิวพี่น้อง <laughs> มามากินน้ำกันพี่น้องหมูกระทะได้มื้อนี่มามากินน้ำกันง่ายๆนี่หมูกระทะวันนี้วัน
ไม่เก็บ
ฉลองวันอยากกินหมูกระทะเนี่ยละพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกัน
เออ
นี่พี่น้องจับกระทะพี่น้องจับกระทะมันฮ้อนนะเด็กน้อยนะบ่ฮู้จักเนาะอืม
ไหนดู ไหนล่ะ
แซ่บพี่น้องอ่ะลูกอ่ะกิน
อยากกินกุ้ง
กินกุ้งไหมนี่ไงกุ้งหนูเอากินกันอืมเดี๋ยวพ่อป้อนโอ้โหอร่อยจังเลย
อืม
พี่น้อง
อย่าหัวคนนมเด้
หมูสามสั้นพันนั่นเห็ดเข็มทองพี่น้องอันนี้กุ้ง
เราไปเก็บ
หนูไม่ต้องจับนะลูกนะมันร้อนร้อนไม่ต้องจับเนาะหนูกินกุ้งกับพ่อก็พอ
มันร้องนิดเดียวเหรอ
อืมร้องนิดเดียวหนูอย่าจับร้อนกระทะหนูกินในนี้อ่ะ
ให้ไม่
ร้อนนิดเดียวพี่น้อง
ให้ให้ให้ผู้ใหญ่จับอ่ะ
ใช่ให้ผู้ใหญ่จับเด็กจับไม่ได้มันร้อนมันจับกระทะพี่น้องเอ้ยมันดาดมือไห้ว่าสั่นมองใดหัน <laughs> พี่น้องข่อยสิมาท้ายไอ้ข่อยสิมาตอบคำถามพี่น้องเด้อว่าปัจจัยโลกของเรามีกี่ทวีปเด้อพี่น้องเด้อ
อ่านไม่ได้
มีทั้งเบิดเจ็ดทวีปพี่น้อง
อะ ยังเก็บ
ครับผมนั่นไงเห็นหนู
ถ่ายรูปไม่ได้
เออถ่ายได้แล้วเนี่ยหนูก็อยู่กับพ่อนี่แหละอ่ะกินก่อนอ่ะ
เก็บ
เก็บไหม
อยากเอาหมู
เอาหมูเอาหมูให้ลูกหน่อยเอาหมูให้น้องข้าวฟ่างหน่อยให้มันเย็นก่อนนะทีนี้หนูร้องไห้อีก
อืม
เก็บ
อ่ะหนูกินกุ้งรอก่อนลูกกินกุ้งก่อน
เก็บมาเก็บ
เออพ่อรู้แล้วอ่ะหนูกินกุ้งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พ่อเป่าให้
ถ้าใครไม่มีจุดประทัดต้องไปซื้อแวกซี
อะไรนะ
ถ้าใครไม่มีกระทะต้องไปซื้อเบสแซ
อ๋อไปซื้อบิ๊กซีใครไม่มีกระทะต้องไปซื้อบิ๊กซีพี่น้อง
ถ้าใครไม่มีจุดประทัด
โทรทัศน์โทรทัศน์พี่น้อง
ถ้าใครไม่มีจุดประทั บ ก็ก็ไปหาคุณหมอ
ไปหาทำไมอ่ะ
นี่
พี่น้องขอสิมาเฉลยเด้อมีเจ็ดทวีปเด้อพี่น้องเด้อ ทวีปเอเชียก็สิคือพวกเขานี่ล่ะเอเชียนี่ล่ะหนาลาวๆบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยจีนเกาหลีญี่ปุ่นไทยนี่ล่ะพี่น้อง ทวีปที่สองก็คือทวีปออสเตรเลีย
ไม่เอาจอ ง
อยู่ข้างล่างเขาลงไป สิเป็นฝรั่งพี่น้อง ฝรั่งออสเตรเลียมีสองแล้ว ทวีปที่สามก็คือทวีปแอฟริกาพี่น้องก็สิเป็นหัวหยิกๆดำๆแน่จักหน่อยเนาะผิว ทวีปที่สี่ก็ยุโรปยุโรปก็สิเป็นฝรั่งโดยตรงเลยพี่น้อง
พ่อ พ่อพ่อไปห้องแล้ว พ่อต้องติดพลาสเตอร์ให้หนูด้วย
ติดพลาสเตอร์โอเค เจ็บมือพี่น้องไอกระทะดาษ ทวีปที่ห้าเด้อพี่น้องทวีปที่ห้าก็คืออเมริกาเหนือพี่น้อง
อื ม
อืมเอาไว้ตรงนี้ลูกมันเดี๋ยวมันมันเด๋อเดียงด่างพี่เดี๋ยวเอาไว้ขามันไม่เท่ากันลูก ทวีปที่เจ็ดก็คืออเมริกาใต้ก็คือเป็นพวกลาตินอเมริกาก็คือพวกเอ่อ
อืมเจ็บ
บราซิลอ่ะพี่น้องบราซิลอาร์เจนตินาเปรูพวกนี้ล่ะ
เจ็บ
อ๋อเจ็บลูกเจ็บ
อาจับขวด
หนูหนูจับขวดให้น้ำเย็นเลยลูก กระทาดาดมือพี่น้อง
เย็นไหม
มื้อนี้ข่อยก็สิมาถามคือเก่าเนาะ กินไปเว้าไปคือเก่านี่ล่ะสไตล์ปฏิญญาพาเพลินความเว้าหลายพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็สิมาถามว่า
หายเจ็บยัง
ocean มหาสมุทรพี่น้อง ocean แปลว่ามหาสมุทรเนาะ ocean ในในโลกเขาอะมหาสมุทรทั้งเบิดอะ มีกี่มหาสมุทรพี่น้อง ผู้ใดตอบได้ก็ตอบมาในคอมเมนต์เนาะ คันตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้ออื่นมาเฉลย้ให้คือเก่าพี่น้อง
ทำแบบนี ทำแบบข้างบน ทำแบบข้างบน
ข้อยก็สิโซโล่แล้วนะข้อยเว้าหลายแล้วข้อยข้อยอิ่มล้มแล้ว
โอ้ย ถือเลยเหรอ
โซโล่กันพี่น้องกินน้ำกันมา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 หมูกระทะแซ่บๆหายแล้วลูกหายแล้ว
หายแล้ว
แต่มันมีดำๆอยู่อ่ะ
อื ม
ค่ะ
พ่อป้อน
เออ
พ่อป้อนโอเคไหม
ไม่อยากต้องเอง
พ่อป้อนเอาหนูป้อนเอง <coughs> โอ้ยข่อยสิไอ <coughs> พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยก็บ่ได้ไปยามดอกเด้อเน็ตข่อยเบิดพี่น้อง บ่ได้ไปยามผู้ใดจักคนเน็ตหมุนติ้วติ้ว
พ่อของเอง
อะไรนะ เน็ตหมุนติ้วติ้วพี่น้องเอ้ยข่อยงึดหลาย
พรุ่งนี้หมองไว้ครับเดี๋ยพรุ่งนี้หมองไว้ครับเดี๋ย
ข่อยก็เลยไปใส่หลายเดือนซะ
ใส่ใจเหลืองขี้หมา
หาเก้าอี้มาวางเลยผักน่ะ
เจ็บ เจ็บ
อืมมังอือมันมัน โอ้ขอห้อน พ่อก็ร้อนเหมือนกันนะลูก ดังแสบเลยพี่น้องเผียกุ้งกุ้งโตบางไง
เอาละพักหน่อย
มันสิมัวแน่เด้อมันมันเป็นไออัน
จากที่
น้ำห้อนขึ้นมาพี่น้องมันสิมัวแน่จังหน่อย
จริงจัง จริงจัง
กินอะไรหนูหนูหนูกินหมูได้แล้วลูกเย็นแล้วหนูกินหมูได้แล้วอ่ะ พ่อป้อนคำหนึ่งแล้วหนูกินเองเนาะ เอากินเองก็ได้ถ้างั้นไม่ป้อนแล้ว หนูเห็นไหมหนูเห็นพี่น้องไหม
ไม่
พี่น้องอยู่ในนั่นไง
อยู่ในจอเหรอ
นั่นน่ะคนสวยๆที่อยู่ในนั้นน่ะคนหล่อๆเห็นไหม อยู่ในจอน่ะ ไม่เห็นพี่น้องพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ยข่อยกินหลายๆข่อยแต่ว่าข่อยสิบ่ทายเบิดดอกเด้อมันหลายข่อยสิกินลังไหมเอา
หนูไม่ชอบกินไงหลาย
<laughs> ข่อยสิ ข่อยสิโชว์บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ
หนูกะอ้วน หนูไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกหนูกะอ้วน
หนูหยุดหรือว่าไง
อยู่ หนูว่าไงไหนก็ไม่รู้ เจ็บอะ
หนูไม่ได้ไปโรงเรียนหนูพรุ่งนี้หนูหยุดพรุ่งนี้วันอะไรวันเสาร์วันหยุดของนักเรียนใช่ไหม
เจ็บอะ
อะไร
เจ็บ
เจ็บ เดี๋ยวก็หายนะพ่อเป่าให้ตรงไหน ตรงไหน พ่วงหายแล้ว พ่วงหายแล้วเนี่ย เอากินหมูทีเนี้ย
เอานิ้วไปจิ้มตูด
ต้องเอานิ้วจิ้มตูดป้าเหมียวบอก แล้วมันจะหาย <laughs> เอานิ้วจิ้มตูดแล้วก็หายหายหรือยัง หายหรือยัง
ยัง
ยังไม่หาย
จิ้ม จิ้มจุด
จิ้มลึก
จิ้มลึกๆ
ๆเนาะ
มันก็ไม่หายสิ
<laughs> มันก็ไม่หายนะลูกนะ
จิ้มลึกๆจิ้มเข้าไปลึก
พี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันพี่ หมูสามสั้นพันนั่นเห็ดเข็มทองมีมอคคารี่มีเห็ดเข็มทองมีแครอทมีฟักทองพี่น้อง
นี่แค่ อันหนูนะ
ๆเขาต้องทำใหญ่ๆอย่างนี้ฟักทอง
อ่า มี
มีมัคคลีแล้วก็มี
แคร
นี่ถูกยัง
ฟักทองแล้วก็มีแครอท
สุกแล้ว
แครอทแล้วก็มีเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
ปุ่นเก่งหลายพี่น้องเอ้ยสามขวบ
อืม
ถ้าเออเอออะ เด็กจับไม่ได้นะให้ผู้ใหญ่จับอันนี้มะม่วงเหรอ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ฟักทองไม่ใช่มะม่วงลูก <laughs> อารมณ์ดีแล้ววังได้หันไหมาสั่นอารมณ์ดีแล้ว ล่อเอาอ่อยเอาพี่น้องเอ้ย
เกือบไม่ได้กิน
เราเรา
สิหนีเกือบบ่ได้กินข้าวกันยังมาสิหนีไปบ้านไห้ว่าสั่น อ่อยเอาดิเดี๋ยวนี้
หนูใจดีแล้วไง
เออหนูใจดีแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ล่ะหนูไม่ใจดีตอนนี้หนูใจดีแล้วเนยอยู่ไหนเนยอยู่ไหน
เนี่ยสุกแล้ว
เนยเจอในเจอทัก
เนยอยู่ไหนลูก
เนยเจอในจอ
มันทำสุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
อันไหนสุกมอคโคลี
สุกแล้ว
เหรอ
อืม
อ่ะ กินกุ้งพี่น้อง
โอ้ยเจ็บ
กุ้งแน่หมูแน่เนาะ
โอ้
พ่อยังร้อนเลยหนูจะไม่ร้อนได้ไงพ่อโดนเมื่อกี้ ใส่เนยน้ำพี่น้องย่างเนยย่างเนยมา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  ย่างเนยย่างเนยมาเด้อกินน้ำกัน
เจ็บอ่ะเจ็บ
อ่ะพ่อเป่าให้ใหม่พ่วง
ป้าเหมียวบอกว่าให้เอานิ้วจิ้ม
ไม่เจ็บ
พ่อเป่าให้แล้วหายแล้ว
กลับมา
หนูจะเอาช้อนหนูเอาช้อนตัวเองมาเดี๋ยวพ่อเช็ดออกให้ อ่ะเช็ดเนยออก พี่น้องเอ้ยขอยไม่ได้ไปยามเด้อมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆคิดฮอดทุกคนนั่นล่ะ
อืม
คิดฮอดคิดถึงทุกคน
แขนแขนแขน
เดี๋ยวจะโดนอีกเดี๋ยวจะโดนอีก
เน็ตเบิร์ดเน็ต
หนูไม่ได้เจ็บเลย
เน็ตเบิร์ดพี่น้องเอ้ย
เออ
ห้ามร้องนะ
ข่อยเติมแล้วเมื่อแลงข่อยสิไปยามเบิดสุบ้านเลยห้ามเฝ้านอนก่อนข่อยเด้อสามทุ่มแล้วสามทุ่มสิบนาทีแล้ว
ห้ามร้องนะ
เอาให้หน่อยมันเจ็บ
ย่านย่านนั่นกระทาดาดมือ
เออ แต่กูเนี่ยยังเจ็บ
เสียว
มึงมาเจ็บให้มันรู้ไป
ข่อยสิไปยามสุคนละพี่น้อง ย่านกระทาดาดมือเด็กน้อยเว้ยบางใดหันไห้บักเสียงดังนึง
กินได้ไหมอ่ะ
หมอก็สิอ่อยเซา
กินได้ค่ะ
กินได้เหรอ
นี่แหม่ข่อยจังได้ทายเด้
อร่อยเหรอ อร่อยคะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยอะ
อืมอร่อย
พี่น้องเอ้ยอันคันคันนั่นทายทายจนจบมันก็สิโดนเป็นชั่วโมงเนาะ
ขอชิมอีก ขอชิมอีกได้ไหมอร่อยอ่ะ ขอชิมอีกได้ไหม
ข้อยก็สิคอกินจักอีกจักสามสี่คำข่อยก็สิลาพี่น้องแล้ว
ขอ ชิมอีก อร่อยอ่ะ
แซ่บไหม เนี่ย ผู้ใดบ่เคยกินลองเด้อใส่อันทาเนยพร้อม
กินเนย
อ้วน ฟาง อ้วนนะไม่ได้ไปโรงเรียนนะกินเนยเล่น
พี่น้อง
น้องเอาข้างกินเนยแรง
อืมกินเนยได้ กุ้ง
เอาเนยอีก
ฮ้อน
พอแล้วค่ะ
เอา
เอาไว้กินกับหมูกระทะ
เดี๋ยว โอ้
กุ้งพี่น้อง
ถ้าหนูไม่เอาช้อนหนูก็วาง
อืมหนูก็กินหมูสิลูก
หนูกินหมูกับขี้แตกเลย
อืม
ถ้ากินเนยถ้ากินเนยสองรอบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขี้แตก ถ้าใครไม่กินผักเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอื้อไม่ออก
แครอท
เดี๋ยวอือไม่ออกแล้วสั่นพี่น้อง เอาออกสิล่ะ เคี้ยวเอาเอาออกเลย
หนูอยาก กินฟักทองอ่ะ กินผักอันนี้ก่อน
อยากกินเหรอ ฮะ
มันร้อนอยู่อย่าเพิ่ง
มันร้องอยู่ให้มัน
อย่าเพิ่งกิน ให้มันเย็นก่อน
จะเฟิร์มกั้งค่ะแม่ เฮ้ยเสื้อเหมือนพ่อเลยเนี่ย เสื้อเหมือนพ่อเลย
พี่น้อง <coughs> คอยสิกินลังไหมอีกชั่วโมงหนึ่งมันโดนโพด เมื่อนี้คอยสิคอโตลาพี่น้องละเด้อ
อันนี้แม่หนู แม่หนูของเรา
หนูหนูหนูมาลาพี่น้องกับพ่อหน่อย
นั่น
หนูขยับมาอีกลาพี่น้องกับพ่อก่อน
อืมอืม
มาหาพ่อมานั่งกับพ่อเลยโอ้ย น้องข้าวฟ่างวันนี้น้องข้าวฟ่างจะมาลาพี่น้อง เอาขาขาขาโอเค น้องข้าวฟ่างจะมาลาพี่น้องวันนี้พูดดิลาพี่น้อง
มาลาพี่น้อง
มาลาพี่น้องกับพ่อ
มาลาพี่น้องกับพ่อ
เออ โอเคเดี๋ยวพ่อพูดต่อ
See you again เนี่ย
พี่น้องมื้อนี้คอยเอาไว้ซ้ำนี่เนาะหลังไม้ในอีกชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นละคอย
น้องอันนี้นะห้องฟางกินผัก
ปาร์ตี้ เออ มื้อนี้สิมาลาพี่น้องเนาะลาพี่น้องก่อนซ้ำนี่จังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้
โอ้
Patinya พาเพลินนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะ
มันกระเด้งอ่ะ
หลังคอยปาร์ตี้เสร็จคอยสิไปยามพี่น้องทุกบ้านเลยพี่
มันกระเด้ง
ดอก
น้อง เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพ้อกัน มื้ออื่น see you
กินผักลองดิเดี๋ยวอือไม่ออกนะ
น้องข้าวฟ่างพูดกับพ่อหน่อย see you tomorrow
ทียือเขาว่าดู
see you tomorrow โอเค
ทียือเขาว่าดู
โอเค
โอเค
โอเค พี่น้อง บ๊ายบายเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย